อกยังฝันขนาดนี้เราเหลืออะไรอ่ะเออเอาคุณผู้ชมคะไปหาแรงบันดาลใจกันต่อดีกว่าใครที่กำลังหาแรงบันดาลใจในการเลิกดื่มเหล้ามาฟังพระเอกคนนี้ค่ะไบร์ทนรภัทรค่ะยอมรับเลยว่าผมเนี่ยนะเลิกดื่มเลิกสังสรรค์มาหลายปีแล้วชีวิตอุ๊ยดีขึ้นทันตาเอ
ใจ ค่ะ อืม ค่ะ เออ เฮ้ยยกมือเลย
อ อย่างแรกเลยคืออะไรรู้ไหมไบร์ทบอกเลิกเหล้าปุ๊บรวย
ฮะ
รวยยังไงรู้ไหมเงินเก็บเหลือเยอะมากค่ะอย่างที่สองคือสุขภาพดีขึ้นไม่ยมไม่ออมเหมือนเอาปีศาจร้ายออกจากร่างไปเลย
เออจริง นี่ ขนาดนั้น
ส่วนเทคนิคทำยังไงให้ลดละเลิกได้หนุ่มไบรท์บอกว่าเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของแต่ละคน
อา
บางคนเนี่ยอาจจะต้องดื่มเพื่อเข้าสังคมไว้เพื่อนเอ
เออ เอานิดหน
อเข้าใจได้แต่หากยังเลิกไม่ได้ให้ลองลดแล้วก็ตั้งสติตั้ง
ึ่ง ๆ
limit ว่าเอาวะถ้าไปเข้าสังคมวันนี้เราดื่มได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ที่สำคัญไม่ต้องกลัวเสียเพื่อนเพราะถ้าเพื่อนรักเราจริงเนี่ยเพื่อนจะไม่เลิกคบเราแม้ว่าเราจะไม่ไปปาร์ตี้กับเขา
เออ เอาเรื่องจริง
ถ้าเราหยุดเลิกดื่มได้เนี่ยไปฟังกันเลยค่ะว่ามันดีขึ้นยังไงค่ะ
เออ
ปีกว่าครับว่าหยุดเมื่อวันเกิดตัวเองเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะปีกว่าปีกว่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะหยุดยาวเลยเนาะ
ไม่เอาแล้วไม่ดื่มแล้วไปด้วยต้องมีเจตนาไม่ใช่เอะอะไปอ่ะแบบ
เขาเลยต้องตั้งต้อง plan
ต้อง plan ใช่คิดว่าโอเควันนี้ฉันจะไปดื่มเพื่ออะไรอย่าเทตัวเองไม่ใช่แบบเอ้ยเพื่อนยุแบบเพราะ คนกินเหล้ายุอยู่แล้วเฮ้ยกลับแล้วเหรอไอ้แก้วดิจะหมดขวดนี้ค่อยกลับดิเฮ้ยอ่อนนี่ว่ะอะไรเงี้ยเราก็ต้องใจแข็งไปเพราะว่าต่อให้เราไม่ฟังเขาเรากลับเขาก็ไม่โกรธเราหรอกมันก็เพื่อนกันเขาก็แค่ลองยุไปงั้นแหละ
สุดยอดไปเลยเลิกเหล้าแล้วค่ะพี่ขวัญ